ตัวผู้หญิงหรือไม่ก็
สวัสดีค่ะ
ตัวอื่นมา
ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Warframe นะครับ แล้วมาอยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเก่าแก่นะฮะ ชื่อว่า
ATM นะครับว้าว
วู้ฮู้เรามาเล่นกันในเกมนี้ค่อนข้างที่จะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีกันสวัสดีกันสวัสดีกัน ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีว้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีโฮ
อ้าวแล้วนี่ใครวะ ไอ้สัตว์แม่งตัวแม่งโอ้ย
ใครวะ
น้ำเงิน
ใครวะ ลืมแล้วว่ากดตัวอะไรบ้าง ไปไหนแล้ววะ
ไอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย
<laughs> ลงไปแล้ว
ยิงมากเลย
เล่นแนวบูนะ ผมจะเป็นสายแทงเอง โอเคไหม
โอ้จะบ้าลงมาแม่งสายแทง
ไปไหนวะไม่รอกันเลย
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
จะไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนไอ้นี่มันตามหาพวกว่ะ แม่งโดนเยอะเลยว่ะ
คลิกอีค้างอ่ะ มันจะตีแรงขึ้น
เป็นท่า
อะไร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 นี่แม่งยิงหัว อะไรอะไรของคุณ
ยูอ้าวปล่อย skill ฟรีเลย
ว้าวใช่ไหม
และนิดๆนะครับท่านผู้ชม ขออภัยด้วย
พี่ก็แหลก ตามมาตามมาตามมา
จัดไป ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้เหรอมันจะได้เหมือนแบทแมนส้นตีน
นายไปกับพี่
ไม่แน่ใจนะว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยน magazine เรียบร้อย บุกแล้วเว้ยเยอะอ้าวไม่มีอะไรเลย อ้าวเฮียเป็นไร
ไปพี่ต่อไปก่อน
เฮ้ยเร็วๆสิมันเสียเวลานะเนี่ยนะ
เสียเวลายิงอันนี้เลยไม่เลย
โดนด้วยเลือดล้น
เพราะพี่รู้ไงว่านายต้องโดดไป
มาเร็วๆ ไปเลย
เดี๋ยว
ซื้อนั่งลงอย่างเท่
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งหมอไปหมอไปหมอไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
อ้าวผมอุตส่าห์จะเล่นแบบโหมดแท้งนะเนี่ยนะ
อย่าเราต้องเล่นแบบรอบค่าสิมันถึงจะโหด
มันจะน่าเบื่อไง
ลองเล่นแบบรอบค่าดูแล้วจะมัน
ได้แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้
มันมีเทคดาวไหมวะ
เทคดาวน์ไง
อ้าว นึกว่าจะรู้
ถ้าเป็นแบบรอบค่าด้านหลังก็มี คลิกอีอ่ะมันจะรอบค่า
อ๋อ เดี๋ยวไม้ผมลองแม่งเดินไม่รอกันเลย
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีระวังระวัง
เยอะมากเลยนะเนี่ยนะ
ชิบหายแม่งเห็นกู
ไม่ทันได้หลบเลย
อะไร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 
เก็บมัน
พี่เก็บตัวทางขวาเอง
ก็แย่งกันหมดดิ
นายเก็บตัวทางขวาไป ระวังระวังมีอีกหนึ่งตัวตรงนั้น พี่เห็นอยู่ นี่ ชิบหายแม่งมากันเยอะเลย
ปาระเบิดได้ไหมเนี่ย
ระเบิดไม่มี ต้องซื้อเอา
โอ้ย
แม่งพี่เขียนแล้วนะ
พวกนี้มันก็โหดใช่ย่อยเหมือนกัน
มาดิกูเอาปืนพกบุกมาแล้วนี่
บอกทุกคนก่อนถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับเข้าไปหาใน Steam นะครับ ชื่อ warframe ครับก็ไปเข้าไป
เป็นเกมเล่นฟรีนะครับ
แน่นอน
ไม่
ก็เทียบกับความมันนี่ก็พอก็ใช้ได้อยู่นะ หนีไปแล้วหนีไปแล้ว ออกแนว assassin นะครับ ก็ บู๊บอกบู๊หน่อยๆนะครับยิงเอเลี่ยนนะครับ โอ้ยอะไรวะ
ตัวดาบตัวดาบ
โอ้ยแม่งแหลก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  โอ้ฟันแหลกเฮ้ย เพื่อนมาเพื่อนมา
โอ้แม่งเยอะเยอะเยอะ
ฝั่งมันหรือฝั่งเรา
ฝั่งมัน ไอ้เหี้ยแม่งหาย ไม่อยู่ไหนวะอีกหนึ่งตัว
จะบู๊ไอ้ห่าจะตายแล้วเนี่ยแม่งยิงมาจากตรงไหนวะ ปืนกลหมดปืนกลหมด
ก็เปลี่ยนเป็นพกสิครับ
นั่นแหละก็เปลี่ยนก็ใช้พกอยู่เนี่ย โอ้ยจะตายเว้ยจะตาย
แฮกเองก็ได้วะ
โอ้ยโอ้ยเลือดจะหมด
เฮ้ยตรงนี้มาตีช่วยกันดิเฮ้ย
ไม่เอา เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว
ทางนี้นี่เลย
ทางไหนอะ เอาแม่งไม่มีใครรอกูเลย <laughs> โอ้โห เลือดก็จะหมด แม่งปืนเปลี่ยนไงวะพี่
กด F
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้กดผิดเปลี่ยนไปเป็นปืนพก ปืนกลยังไม่หมดหรอก ตอแหลไปงั้นแหละ
น้องเจริญ
What the fuck are you? เอากดผิดอีกแล้วชักปืนผิดอีกแล้ว โอ้ยใครมีดาบวะ
อันนั้นมันสร้างเนาะ
คงไม่ได้ดอก
เฮ้ย เคลียร์ให้ ดอกเดียวตาย
อย่ายิงถังนะ เลือดพุ่งพรวดพลาดเลยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วเฮียอยู่ไหนเนี่ย
อะไรของคุณอะไร
ใช่ไหมเนี่ย แล้วเฮียอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยล่วงหน้ามาเยอะเลย
เอ้าไม่รอกันเลยนะเฮีย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเกิดเฮ้ยมันแฮก
แฮกให้แฮกให้
เอาละแล้วมันแฮกไงวะ
แฮกเสร็จละ แฮกยากแฮกยากบางอันแฮกยาก
โอ้ยได้แล้ว เยี่ยมไปเลย แกเป็นใครข้าคือแบทแมน
ชิบหายแล้วแม่งโดดลงมาผิด
หนีกันใหญ่เลยไม่มีใครรอเลย แหม่
มาดิเฮ้ยโคเออะไรกันอยู่ชักว่าวไงเฮ้ย
เดินอยู่ข้างหลังเนี่ยเหนื่อยชิบเป่งอ้าว What the fuck เกน
อะไรอะไรของคุณอะไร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 
เอ้ยไม่มีรอยรอเลยไม่มีรอยรอ
อะไร
โอ้โหเดินช้าคนเดียวเลยอะ ปล่อย skill นี่กดเลขหนึ่งใช่ไหม
ใช่แต่นายไม่มี
มี
ไหน
เดี๋ยวข้าจะโชว์ skill ให้ดู อ้าว เฮ้ยปกติมันมีนี่หว่า
แบบนี้เหรอ
ก็เห็นตอนมันฝึกมันใช้อยู่
เมื่อกี้ใช่ไหมที่พี่ใช้
มั้ง
หรือว่าจะเป็น skill นี้นายอยู่ไหนนายอยู่นั่นหน้ากับพี่เรา
ไหน ไหนพี่อะ
เนี่ยพี่ยิงมันอยู่เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
แล้ว
นี่
เท่ว่ะ ไปกันเลย
ไปไปรีบหนีเราเฮ้ยโดดข้ามโอ้โห
เข้าไปแล้ววุ้โจ
มาไกลเลย
Mission complete Solar Racer เราจะไปรอกันด่านต่อไปครับ
ไม่มีคนอื่นเข้ามาร่วมได้
อ่ะเรามาต่อกันในด่านที่2นะครับ
ซึ่งด่านที่2นี้ครับก็จะเพิ่มความยากขึ้นมา
ใช่ครับแล้วเราก็จะขี้แตกกันไปเรื่อยๆครับขนาด part แรกก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
ขนาดคลาสแรกเลือดพี่ก็ปาไปเยอะแล้วนะ ลดไปสักเยอะแล้ว
ผม
นี่มาดูตอนมันลงเลย
นี่เอ้าลงคนเดียวเองอะ อ๋อลง2คนด้วย นี่ เอาล่ะเรามาวางแผนกันก่อนนะนั่งวางแผนเร็ว
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนปืนก่อนพี่ชอบใช้พกถ้าเป็นด่านแรก
เอาล่ะแผนก็คือเราจะแทรกซึมเข้าไปในฐานทัพเฮ้ยฟังก่อนสิ
นะครับ แทรกซึมเข้าไปใช่
ซุปเปอร์ เซอร์
เฮ้ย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 
แทรกซึมนะ
อุ๊ยด่านนี้คุ้นๆ
ยากเหรอ
เหมือนผมจะเคยเล่น และตอนผมเล่นนะ แม่งออกมากันเยอะชิบหายเลย
แต่มีผมช่วยแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เอาไงดีเงี้ย ให้ผมปาหินไหม
อย่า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  เดินตามมาเดินตามมา
มันเห็นแน่เลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยแม่งเอ้ยเสียว
มองมอง
เสียวอยู่แหละ โอ้โหแม่งเดินมาแล้วแม่งเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้วไม่จะเป็นปักไก่
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่า อะไรว่านายพี่กำลังจะลอบฆ่ามา
<laughs> เอา ผมไม่รู้
ยิงไข่แม่งยิงไข่
โอ้อยู่ไหนกันอีกอะสไลด์มาแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วอะ
นี่เจ็บขาพีเจ็บขาฟรีเลยอ่ะแสบด้วยแล้วเนี่ยนะ โอ้ยนี่มันมาจากไหนวะ
นาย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 
แหลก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 
ได้เหรอ
โอ้เกมนี้ก็กิน frame rate เยอะเหมือนใช่ย่อยนะ
โดของก่อนโดของ
โอ้ขอโทษครับท่านผู้ชมแหมเมื่อกี้ก็หลุดนะครับ เนื่องจากว่าคลิปมัน นิดหน่อย นิดหน่อย ก็เริ่มกันใหม่เอ้ากลับมาที่เดิมเหรอหรือว่าอะไร
ที่ใหม่ที่ใหม่โดของก่อนโดของก่อน
ว้าว
เราเล่นกันสองคนเราโดของเล่นกัน อืม
เป็นผู้ใหญ่แล้วมายังมีหน้ามาเล่นของเล่นอีก
ไปเคเจอ
เงิบ
ที่
ที่ใหม่ยังไงวะเหมือนที่เดิมโอ้โหใช่ที่ใหม่ที่ใหม่ใช่ละ เห็นแม่งเห็นทีเดียว เยอะจริงๆ เรียบร้อยแล้วพี่เด้อ
แม่งเห็นกูอีกอะ
ลงไปอย่างเทพสู้โอ้
<laughs> ไปไปไป พี่ปลดล็อกให้ คุ้มกันด้วย
อุ้ยแม่งเยอะว่ะ โอ้ที่ผมเคลียร์ไอ้นั่น ดีกว่าแม่งมันไส้ ยิงเหรอยิงเหรอ ยิงยิงยิงใช่ไหมยิงใช่ไหมยิงยิงยิง รับเหรอฮะ กูงานนะพลทหารเนี่ยฮะ ไปเร็ว
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไม่ทำได้ไงวะเฮ้ยทำไม่เป็น โอเค
ก็แค่กดวิ่งแล้วทีนี้กด โดดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอฆ่ามันเดี๋ยว
ทำไมตีนพี่ซอยเลย <laughs> ทำไมซอยเร็วมากเลย รอบฆ่านี่รอบฆ่า แม่งฟันรัวมาก
ไม่ใช่รอบฆ่าละ
แม่งฟันรัวมากอะ แล้วผมได้อะไรมาด้วยก่อน
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ผมได้อะไรมาด้วยพี่ ดูเด็กผมตัวแดงๆเนี่ย
เออใช่ไม่รู้ได้เลย ฝั่งโน้นฝั่งโน้นตามมาตามมา
โอ้โหตัวแดงเสือก็มีออร่า
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียง มาแล้วเอ้ย อะไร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 
อาชีพผมคือแย่งเขาคิวครับ โอ้โหอะไรเนี่ยคิก โอ้ยมันเยอะว่ะไม่มีเพนก่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวนึงตามมา
สุดไม่เยอะได้เปลี่ยนเป็นปืนพกทำไม
มึงไปหลบตรงนั้นปานกูไม่เห็นเนาะ
อุ้ยแม่งเยอะว่ะ อยากเจอใช่ไหมอยากเจอใช่ไหมฮะ
ผมกันพี่ด้วยเดี๋ยวพี่แฮก นายมาแฮกสินาย
ไหน
ไปแฮกไป
ไม่เห็นได้อะไรเลย
เขาไม่ได้อะ
มันต้องมีสองคน
ไหนคนละข้างคนละข้างคนละข้าง
หนึ่งสองสาม
กดพร้อมกัน ไหนต้องกดพร้อมกันไอ้สัตว์
มันรู้ไงว่าเราเล่นสอง
พี่แล้วเวล up แล้วเป็นเวล7เวล7
เรื่องอะไรแล้วพี่อะ หุยแม่งเร็วว่ะ โอ้โหเร็วๆดิครับคลิปมันยาวแล้วนะเนี่ย หรือเปล่าวะเออเร็ว
โอ้ยถ้า cast เกมจริงต้องให้แบบยาวไปสักครึ่งชั่วโมงอะ
มันจะน่าเบื่อไง
อ๋อน่าเบื่อ แต่มันน้อยเขาก็ แบบไม่มันนะไม่สะใจ ไอ้เหี้ยแม่งตกใจ
แหมตัวนี้ถ้าไม่ได้คิวแม่งเกินกระสุนฟรีแล้วนะเนี่ยจริง
เย็ดเคพี่ได้ การ์ดใหม่แล้วเนี่ยเห็นไหม
เอา เร็วอีกเร็วอีก เอาผมก็ได้การ์ดใหม่ละ
มันจะมีของให้โดอ่ะ นายลองมาโดของแถวพี่สิ
ก็ได้มาแล้วเนี่ย
ได้การ์ดยัง
ได้ละ
เป็นการ์ดแบบไหนพี่ได้อีกอันแล้ว
คอมบินอะไรสักอย่าง
พี่ได้อีกอันแล้วเนี่ย
อาริโพเตอร์อะไรสักอย่าง
เฮ้ยของนั้นต้องเก็บต้องเก็บเก็บ
โอ้ได้อีกอะ
อะไรอะไร เดี๋ยวพี่แฮกก่อน
ไป
อ่ะนายมาฝึกแฮกสิอ่ะมาฝึกแฮก
ไม่แฮกแม่งเลย
ต้องให้ขีดมันตรงกันนะ
ใช้เวลาดูแล้วเมื่อกี้ก็ลองไปแล้วครั้งหนึ่ง เรียบร้อย
โอ้โหไม่ โอ้ต้องยิงไอ้ตัวดาบก่อนนะยิงตัวดาบก่อนยิงตัวดาบ
มันต้องยิงกับฟันแม่งเลย
ไม่ถ้าฟันกับมันเกาะเราจะหายไปหมดไง
ด้านล่างเยอะเลยเฮีย ด้านล่างเยอะเลย
ไหนวะไม่ยักกะเห็นสักตัว
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ เดี๋ยวไปบู๊ให้ดูเลยเบ้โจ กลับแล้ว
กลับเร็วจง
ตัวแดงแม่งถึกหน่อยนะ มาด้านล่างดิ
ทางไปแม่งอยู่ด้านล่างอยู่ไอ้เหี้ย
อ่ะเรียบร้อย
โอ้พระเอกมาแล้ว
ไม่สไลด์ลงเลย การ์ด โอ้ยเท่
เก็บเดีย
การ์ดแม่งออกแนว เฮ้ยอะไรวะอุ้ยล้ม
ทำเพื่อนกูล้มเหรอฮะฮะ
มาช่วยลุกก่อนเร็ว
จบแค่นี้อ่ะคุ้มกันยิงมันยิงมันยิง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 เข้าไปยิงเข้าไป
อยู่ไหนมองไม่เห็น หัวพี่บัง
แม่งเวรกรรม
แล้วเลือดเก็บได้ไง
เยเคได้ของใหม่แล้ว ไอ้ตัวยิงตัวยิง เฮ้ยหลังสองหลังสองหลังสอง โดของสิ
แหม ทำไมมีแต่ธนูฟูๆทั้งนั้นเลย
ดงของเลยน่ะ
ดงบังชิงกิ
ถุย
เฮ้ย
อัพเวลอีกแล้วโอ้โห
สไลด์หนอน สไลด์หนอนสไลด์หนอน
พี่อัพเวลอีกแล้ว นายพี่อัพเวลอีกแล้ว
สไลด์หนอนทำไมแม่งเวลอัพเร็วแท้วะ
ใช่พี่เองว่า แล้วพี่ดวงดีนะเนี่ยพี่ก็หาโดของเล่นเนี่ย อัพเวลเลย เมื่อกี้
ไม่อัพมันโดไปแล้วนี่หว่า โดของ
นายมาแฮกด้วยกันแล้ว
อยู่ไหนอะ
มันต้องแฮกพร้อม
อ๋อเห็นละ สวัสดีคนเหนื่อยละผมวิ่งเหนื่อย
นายไปตรงนั้นหน่อยนะไปตรงนั้นหน่อย
โว้ย อะไรเนี่ย
หนึ่งสองสาม โอ้ดงเลย เดี๋ยวมา
อุ้ย ไม่ตายอุ้ยเดี๋ยว แม่งไม่ตายสิ วิ่งหนีละ
นายมันต้องแฮกก่อนนาย
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ้าวว่า เดี๋ยวผมแฮกให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เรียบร้อย แหมแล้วเลือดแม่งดูตรงไหนวะเนี่ย
ตายหาซะพวกซอมบี้ผีดิบไปตาย
มันใช่ซอมบี้ไหมเนี่ย สไลด์เนาะ
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวโดของไม่ทันเว้ย
มายืนเท่ซะก่อน
โอ้พี่ได้การ์ด4 อันน่ะ นายได้การ์ดเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ เดี๋ยว1 2 3 4 5 5อัน
โอ้โหเท่าพี่เลย มาเรามาใส่การ์ดกัน เอ๊ะนี่
อ่ะเอาไงต่อเนี่ย
ใส่การ์ดไง
เจอกัน part หน้านะครับ
บาย
แหมบ๊ายบายเจอกันแค่นี้เจอ
บ๊ายบาย
part หน้า <laughs> part หน้านะ นะครับ
part หน้าอย่าฮากว่านี้
อย่าลืมนะครับเกมนี้ครับแจกฟรีใน Steam นะครับก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะฮะ
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
ครับงั้นก็ติดต่อเรามานะครับถ้าอยากเล่นด้วยนะครับ <laughs> ครับแค่นี้ฮะ